อ่ะหมดนี่แล้วพอแล้วนะ
เก้าอี้ร้านเจนี่มันนั่งสบายจังเลยอ่ะ ถ่ายรูปดีกว่า
ถ่ายทำไมอะ
ถ่ายให้เขาเห็นไง ว่าไม่มีเขาอ่ะ เราก็มีความสุขได้
มาเดี๋ยวเจนถ่ายให้
อืมเจนมาถ่ายด้วยกันดิ
เลิกกับเขาทำไมอะ ลิน คิดถึงเขาเหรอ
ลินจะไปคิดถึงเขาทำไมเจน
อ้าวแล้วถ้าไม่คิดถึงลินจะร้องไห้ทำไม
ลินจะไม่คิดถึงมันทำไมฮะ ลินจะไม่คิดถึงมันทำไม ลินเจอเขาอยู่กับผู้ชายบนเตียงอะเจน เจนไม่เชื่อลินเหรอ ฮะ เจนไม่เชื่อลินเหรอ
ไม่ได้ไม่เชื่อ
เนี่ยเจน เนี่ยเจน ลินเห็นเขาอยู่กันท่าเนี้ยเจนเขาอยู่กันท่านี้ เจนเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงอะเจนเขาชอบผู้ชายอะ เจ็บอะเจน เจ็บตรงนี้มากเลยอะเจน
ฉันไม่ชอบเลยที่เป็นแบบนี้ ความรู้สึกที่ไม่อยาก ให้มี ในใจฉัน เวลาใกล้กันกับเธอ เพราะฉันชอบจังเวลาเธอมอง ยิ่งตอนที่เราต้องอยู่ด้วยกัน สองต่อสอง มันช่างหวั่นไหวเหลือเกิน อยากกระซิบ
หายเจ็บหรือยัง
ข้างหูทุกวัน ว่าชอบเธอมาตั้งนานรู้ไหม แต่ที่ฉัน ต้องเก็บซ่อนไว้ก็เพราะกลัวเธอไม่คิด อยากรักในแบบที่เธอไม่ต้องรับรู้ ก็กลัวเธอจะรู้แล้วเธอไม่รัก ได้อยู่ใกล้กัน ได้เฝ้าแอบรักแค่นี้ก็ดีแค่ไหน อยากรักและไม่ต้องเจออะไรกันขวางก็กลัวระหว่างทางอาจเจอกับความเสียใจ ขอแอบรักเรื่อยไป จะได้ไม่เสียเธอ
ก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉัน เธอไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหน เธอคือ safe zone ไม่อยาก alone เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพราะว่าเธอคือที่ห่วงใยใกล้ฉัน location ที่ฉันปักหมุดใจเอาไว้ สัญญาเลยว่าจากนี้ไป จะอยู่แต่ในพื้นที่หัวใจของเธอ ก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉัน เธอไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหน เธอคือ safe zone ไม่อยาก alone เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพราะว่าเธอคือที่ห่วงใยใกล้ฉัน location ที่ฉันปักหมุดใจเอาไว้